มาทักทายสั้นๆจากประเทศญี่ปุ่นครับ คือตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนาราครับ
ค่ะ
ก็อันนี้มาทริปของครอบครัวครับ
ลุงลังทิพย์ค่ะ
ครับ ประมาณ สิบห้า วันครับ ก็จะกลับตอนช่วงประมาณสิ้นเดือนมกราเนี้ยครับ
ใช่ค่ะที่ใช้คำว่าลุงลังทิพย์นี้เพราะว่ามากันห้าคนนะคะแล้วก็แบบ
อืม
มีเวลามาแบบก่อนก่อนคือจัดมีเวลาจัดทริปแค่เดือนหนึ่งเองค่ะ
อืมใช่
ค่ะ
แต่ว่าจัดได้ดีนะอืมอืม
โอ้ขอบคุณค่ะ
จัดจัดได้ดีครับ
ใช่แล้วก็ซื้อตั๋วยังทันนะแล้วก็แบบได้ราคาที่กำลังโอเคด้วยอ่ะ
ครับ ครับ อืม
พอเราซื้อเสร็จตั๋วก็ขึ้นเลยค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นวันที่สองนะครับที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นก็ผมต้องแจ้งนิดนึงว่าที่ผ่านมาไม่ได้ไลฟ์ไปนานนะครับ ก็คือกำลังปรับรูปแบบรายการใหม่ แล้วก็คาดว่าจะกลับมาไลฟ์ได้เนี่ยในช่วงเดือนกันยาเอ้ยขอโทษครับกุมภาเดือนหน้าครับเดือนหน้าครับ
ตกใจเลยกันยานี้อีกหลายเดือนเลยอ่ะ
อืมใช่อืมก็คือหลังจากกลับจากทริปนี้ก็จะกลับมาไลฟ์ใหม่ได้นะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้ก็จะพยายามทำคลิปทักไลฟ์ทักทายสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ออกมาเรื่อยๆครับ
ไป
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาออกจากโรงแรมนะคะอันนี้เราพักที่นารานะคะ
โนโวเทลนาราอ่ะ
โนโวเทลนาราค่ะโรงแรมเขาสวยแล้วก็โรงแรมเขาเพิ่งเพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วนี้เองค่ะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เราโชคดีมากเลยค่ะเจอน้องแบบทีมงานของโรงแรมอะค่ะพนักงานอะเขาเป็นคนไทยค่ะ
อืม ใช่เราก็เลย
โชคดีเลย <laughs> ได้ถามโน่นถามนี่
ก็เลยคุยกันได้ ใช่ครับ
ใช่
แม้แต่ตอนที่ไปแจ้งความก็ได้คุยกับน้องเขาก็คือจริงๆอ่ะก็คือพี่ชายคุณเอสน่ะแนะนำว่าให้ไปแจ้งความที่ทำแจ้งความใจไปลงบันทึกประจำวันไม่ใช่แจ้งความขอโทษครับคนละอย่างกัน
ใช่ ใช่ เดี๋ยว เออเดี๋ยวคนตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบ
ครับ
มีการแจ้งความคือได้ไปโรงพักของ
ประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมานะคะ
หลังจากที่คุณเอสดูซีรีส์มาเรื่องตำรวจญี่ปุ่นมาเยอะ
แบบเยอะมากอ่ะ
ใช่อันนี้ก็ได้ได้ไปจริงๆละ
ใช่ใช่เพราะว่าทำต่างหูหายนะคะต่างหูชาแนลหาย
ครับ ก็ หายไปข้างหนึ่งครับ
ใช่ใช่แล้วก็แบบ
ครับ เราก็เรา
อยากหาให้เจอแต่ว่าพยายามหาแล้วค่ะก็ไม่เจอแล้วก็ทราบมาว่าคนญี่ปุ่นน่ะเขา
ใช่เราก็ อืมใช่ จะ
จะไม่หยิบของคนอื่นแต่ว่าถ้าหยิบอ่ะเขาจะเอาไปฝากไว้ที่โรงพักค่ะเราก็เลยไปแจ้งเรื่องไว้
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเผื่อว่ามีคนเจอแล้วส่งคืนค่ะ
ครับใช่ครับอันนี้ก็คือพี่ชายคุณเน็ตแนะนำก็คือที่ปรึกษาบริษัท
ค่ะ
SuperShe แนะนำครับแล้วเราก็เลยสอบถามรายละเอียดกับน้องพนักงานคนไทยที่โรงแรมว่าไปที่ที่โรงพักไหนดีแล้วเขาก็แนะนำมาแล้วเราก็ไปตามนั้นครับอ่ะโอเคเราออก
ค่ะ ใช่ ได้เอามา ไปเลยค่ะแต่อันนี้เดี๋ยวเราไป
เราเดินแล้วนะครับ
ค่ะที่
อืม
เราตอนนี้ประมาณห้าองศานะคะ
ใช่ครับแล้วก็อื้อหือค่อนข้างหนาวครับเดินออกมาสักพักหนึ่งนี้แบบเริ่มรู้สึกมือแข็งครับแต่ว่าอากาศหนาวแบบนี้เนี่ย
ใช่
มันไม่ใช่ไม่มี ยู วี นะครับ
โอ้
เอออัน
แว่นแบบจากใสๆแบบเนี้ยค่ะแว่นใสๆนะ
อืม อืม
พอออกแดดปุ๊บคือแบบแว่นดำสนิทเลยค่ะ
อืม
ดำสนิทไปเลยอ่ะเออเอามือสั่นมือสั่น
อืมใช่ มือสั่นมือสั่นเริ่มหนาวครับเริ่มหนาว
มือสั่น
ครับก็คือ
เริ่มหนาว
ช่วงกลางวันของญี่ปุ่นในช่วงนี้เนี่ยมันประมาณสิบต้นต้นองศาก็คือออกมาเนี่ย
อืม แต่วันนี้ยังยังสูงอยู่นะ
ครับ
วันนี้ยังสูงเดี๋ยวจะมีวันที่ต่ำๆกว่านี้
อืม
มีมีเนี่ยตอนนี้คือแบบเนี่ยไออุณหภูมิอะเจ็ดแต่ว่า
อืม
feel like อะห้าองศา
ก็ครับก็มือแข็งใช้ได้ครับตอนนี้
มีอังคารหน้าเนี่ยแปดองศาตั้งแต่ตอนกลางวันเลย
อืม
แล้วก็ลงต่ำได้ถึงสอง
อืม
ค่ะ
ครับก็
อืม
ใช่ครับแล้วก็เออโอ้ต้องรีบข้ามถนนครับโอเคอันนี้ผม
อ่ะไป รีบ เขียวพอดี
ผมเปลี่ยนวิธีการมาเป็นการเดินไปไลฟ์ไปครับเพราะว่าคืออยากมาไลฟ์ให้เห็นบรรยากาศของเมืองนาราประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับแต่ว่ามันยืนเฉยๆไม่ไหวครับมันหนาว
อืม
ก็เลยใช้วิธีเอ่อเดินไปไลฟ์ไปครับแล้วนี่ก็คิดว่าเป็นก็ค่อนข้างจะดึกของประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เลยคิดว่าไม่น่าจะคนก็ไม่น่าจะเยอะแล้วก็ไม่น่าจะรบกวนใคร
อืม
ก็เลยออกมาเดินไลฟ์ตามถนนนะครับ
อืม
ใช่ถนนตรงที่พักแล้วก็อย่างที่บอกครับว่า
อืม
อากาศแบบนี้ไม่ใช่ไม่มี ยู วี นะครับ
โอ้
ก็ ยู วี แบบแรงใช้ได้แล้วเนาะ
ก็ก็ดูดูก่อนแว่นใสๆแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
ตอนกลางวันนี่คือดำสนิทเลยนะคือดำอะดำดำจริงๆแล้วก็น้องเฟย์น้องเชหลานเนี่ยนะคะ
อืม อืม ครับ
ชะล่าใจมากไม่ยอมไม่ทากันแดดอะตอนนี้หน้าดำเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับหน้าดำเรียบร้อยแล้ว
เอ็ดเริ่มแบบทักแล้วว่าเฮ้ยทำไมหน้าน้องเฟย์แบบดำดำค้ำๆดูไม่ไหมก็เลยแบบอ๋อไม่ทากันแดดใช่ไหมเขาก็บอกใช่ไม่ได้ทากันแดด
อืม อืม อืม
หน้าก็เลยไปแล้วค่ะ
ครับ
หน้าแบบหมองแล้ว
อืม อืมเพราะว่าพออากาศเย็นเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นตรงที่ผิวเราจะชาครับ
อืม
พอผิวเราจะชาเนี่ยเวลาโดนแดดแล้วเนี่ยมันตรวจจับยากว่าเราแสบผิวไหม
เราต้องหลบทางนี้
เออดังนั้น ดังนั้นทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็อากาศหนาวก็อย่าประมาทครับก็เลยควรจะต้องพกหลอดนี้ติดตัวไว้นะครับอันนี้ครับเราก็พกมาที่นี่ด้วยครับ
อืม อืม
นั่นก็คือกันแดดตัว Sunday ครับเป็นกันแดดที่ออกแบบมาให้กันแดดได้จริงอันนี้ผมใช้ทาทั้งหน้าทั้งตัวด้วยนะครับ
ขนาดผิวขาวกว่าเอ็ดนะ
ใช่
อืมยังใช้ทาทั้งหน้าทั้งตัว
ใช่ ใช่ก็คือผมก็แค่รู้สึกว่าผมก็ผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่เนี่ย ยู วี จะแรงแค่ไหนแต่ว่า Sunday เนี่ยเขามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้ผิวแห้งได้ด้วยผมมากลัวว่าผิวผมแห้งครับเราจะแตก
อืม
ก็เลยทา ยู วี ตรงตำแหน่งนอกร่มผ้าไป
เออ ทาซันเดย์ไม่ใช่ทายูวี
เฮ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ
ทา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 ยูวี
มั่วครับ คือ
<laughs> มัวมากเลยคือสั่นหนาวใช่ไหมคะ
คือคือเริ่มพูดผิดพูดถูกครับเพราะเริ่มหนาว ก็คือทาซันเดย์ตรงผิวนอกร่มผ้าด้วยเพราะว่ากลัว อากาศหนาวเนี่ยเราจะดึง ดึงน้ำออกจากผิวไปเยอะครับผมเลยต้องทาซันเดย์ออกไปบล็อกน้ำด้วย
อืม
ครับก็คือซันเดย์เนี่ยออกเป็นกันแดดที่ออกแบบมาสำหรับอากาศร้อนชื้นก็จริงแต่ว่ามีความสามารถในการบล็อกน้ำรักษาความชุ่มชื้นด้วยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
ดังนั้นก็เลยผมก็เลยคิดว่าจะทาซันเดย์เพราะว่าจะช่วยบล็อกผิว ไม่ให้แห้งเกินแต่ปรากฏว่า ได้ผลลัพธ์เรื่องการกันแดดมาด้วยครับ
อืม
ใช่อันนี้เราติดไฟแดงนะครับติดไฟแดงคนค้ำ
แต่ว่าจริงๆอ่ะซันเดย์เขาก็ออกแบบมาเพื่อให้เป็นกันแดดนั่นแหละนะ
เนี่ยครับ ใช่ใช่
อ่ะไฟเขียวแล้ว
ใช่ครับ
จะบอกว่าที่ญี่ปุ่นตอนนี้คือสี่ทุ่มกว่านะคะ
ครับ
เวลาเร็วกว่าไทย สองชั่วโมงแล้วก็เเลือกมาเที่ยวนาราเพราะว่าไม่ค่อยชอบเมืองที่คนเยอะ
ครับ ครับ
ก็เลยจะเงียบๆนิดนึงนะคะ
ครับใช่เป็นเมืองที่เงียบๆครับ
อืม
ซึ่งใช่ครับอย่างที่คุณเอสบอกนะครับว่าซันเดย์เขาออกแบบมาให้กันแดด
มาช่วยถือให้
ใช่แต่ว่า
ได้เก็บมืออ่ะ
เออครับ
เอามือไปเก็บในในกระเป๋าก่อนอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
โพสสลับกันไงเดี๋ยว
หนาวหนาวหนาวครับ
อ่ะ
ก็คืออย่างที่คุณเอสบอกครับว่าซันเดย์เขาออกแบบมาเป็นกันแดดแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกครับว่าตอนที่มาญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า ยู วี ญี่ปุ่นเขาจะโหดขนาดนี้
นี่ขนาดมาญี่ปุ่นครั้งที่อ๋อพี่ยิมครั้งที่เจ็ดนะคะ
นะ ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็คือผมมาเริ่มใช้กันแดดเมื่อสองปีที่แล้วครับ แล้วสองปีที่แล้วเนี่ยก็คือ ก็คือมาญี่ปุ่นครั้งสุดท้ายเนี่ยมันหลายปีที่แล้วมากครับ
เออปีสองพันสิบแปดที่
แล้ว สองพันสิบแปดอ่า
ตอนที่พาพ่อแม่เฮดมา
ใช่ใช่ตอนนั้นครับยังไม่เคยใช้กันแดดเลยครับ
เออ
เออเคยคือเคยใช้มาแล้วตอนช่วงเด็กๆแล้วก็เลิกใช้ไปแล้วก็ตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มใช้จริงจังไม่ได้กลับมาใช้จริงจัง เพิ่งกลับมาใช้สองปีแล้วแล้วเนี่ยเป็นทริปญี่ปุ่นครั้งแรกที่พกกันแดดมาด้วย
อืม อืม
แล้วก็ไม่เคยรู้ครับว่าไม่ ผมก็ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นอะ ยู วี เขาจะแรงแต่รู้แค่ว่าอากาศมันหนาวเราไม่อยากให้ผิวแห้งแล้วรู้ว่าซันเดย์มีคุณสมบัตินั้นด้วย
อืม
ก็เลยเอามาทาปรากฏว่า กลายเป็น ญี่ปุ่นอะ ยู วี แรงกว่าที่เราคิดครับ
ใช่แรงมากแว่นใสๆนี่ดำเลยค่ะ
ใช่ ดำเมี่ยมเลยครับ
ใช่ ดำแบบดำมากอ่ะ
อ้าวไหวไหมเนี่ยคุณเน็ต
แล้วก็ แล้วหยอไว้แล้วก็กลายเป็นว่า
ครับ
<laughs> น้องเฟย์น้องเชนหน้าหมองไปแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าไม่ทา
ใช่ครับ
umbrella นะคะ
ครับ
ค่ะไปแอบถามมาแล้วเขาบอกว่าเขา
อืม
ไม่ได้ทา umbrella ค่ะ
อืม
แต่แต่เอสทาทุกวันนะ
อืม
ทา umbrella กับอาหารผิวไฮโซโคคอนทุกวันค่ะขาดไม่ได้
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่ะ
ครับ โอเคแล้วก็
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะทักทายกันประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้ว
สลับกัน
เอ่อ คือการที่เรามาสิบห้าวันได้เนี่ยเราไม่ได้มาไม่ได้มา Family Trip อย่างเดียวเราก็สามารถทำงานไปด้วยได้นะครับ
ใช่
ก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็ตัวอยู่ที่ญี่ปุ่นแต่ก็ยังสามารถทำงาน
เปลี่ยนใจเดินกลับทางนี้ได้ไหมอะอยากไปทางโน้นบ้าง
อ่ะโอเค ได้ได้ได้
อ่ะ
อ่ะโอเค
อ่ะ
ครับก็สามารถ ก็ยังสามารถทำงานไปได้ทั้งที่อยู่ต่างประเทศมาทริปต่างประเทศนะครับถ้าเกิดว่า เพื่อนๆคนไหนสนใจว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถ ตอนมาเที่ยวต่างประเทศมาทริปยาวแบบสิบห้าวันเนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้เนี่ยก็ไว้ติดตามฟังในไลฟ์ในช่อง SuperShe นะครับ
เอ่อสามารถทำงานได้แล้วก็ยังหารายได้ได้ค่ะ
ใช่ใช่
โดยที่เราไม่ได้หลอกลงทุนอะไรนะคะเราทำ เราทำแบบเนี้ยมาปีนี้ปีที่สิบแปดแล้วค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เราไม่เคยหลอกใครให้มาลงทุนนะคะแล้วก็เรามีแต่แบบ เอ่อลงทุนไว้ให้ด้วยด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือ ใช่ครับก็คือไม่ได้เป็นการหลอกก็คือพูดง่ายๆคือการทำงานร่วมกับ SuperShe เนี่ยก็คือเป็นตัวแทนขายของ SuperShe นะครับซึ่งการเป็นตัวแทนขาย
ค่ะ
SuperShe เนี่ยไม่ต้องเสียเงินในการสมัครสักบาทเดียวครับไม่ต้องลงทุนสต็อกสินค้าไม่ต้องเปิดบิลไม่ต้องทำอะไรเลยครับบริษัทรับภาระทั้งหมดนั้นไว้นะครับ
ใช่ก็รับภาระอันนี้พูดกันตรงๆนะคะรับภาระกันจนแบบว่าปีนี้คือปีที่สิบสี่นะคะ
อืม
ก็จะได้ไปต่อหรือไม่ไปไม่ไปต่อเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับคุณยิมนะคะเพราะว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องไปสต็อกสินค้าของอ่าที่เป็นลายผลิตของญี่ปุ่นไว้อะค่ะ
ครับ
เพื่อให้เขายังสามารถ
เพื่อเขารักษาอ่ารักษารายการผลิตของสินค้าตัวนี้ได้ครับ
ใช่ก็คืออาหารผิวไฮโซโคคอนเนี่ยค่ะเราก็เลยจำเป็นต้องสต็อกไว้
ครับ ครับ
เยอะมากก็ใช้เงินไป
ครับ แปดหลัก
แปดหลักอะค่ะ
ใช่ใช่
ก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปต่อไหมนะ <laughs> ค่ะว่าบริษัท
ครับ
SuperShe จะไปต่อไหมแต่เราก็ ต้องต้องคุณยิมนะก็จะพยายามใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ก็จะพยายามครับก็คืออันนี้เป็นตัวอย่างที่บ่งบอกว่าบริษัท
ค่ะ
SuperShe รับภาระเรื่องการสต็อกสินค้าทั้งหมดแทนตัวแทนครับ
เออคือเราไม่ผลักภาระให้ตัวแทนต้องแบบมาเปิดบิลหรือมาสต็อกสินค้าแทนเราก็คือคุณทำหน้าที่ขายอะค่ะขายไปได้เลยก็เหมือนเอดจริงๆตอนนี้คือเป็นแค่ตัวแทน
ครับ
SuperShe คนหนึ่งนะคะก็ขายไปเลยไม่ต้องมานั่งซีเรียสเรื่องสต็อกสินค้าไม่ต้องแบบมานั่งกังวลว่าจะแพ็คของให้ลูกค้าทันไหมแล้วก็ไม่ต้องมา
อืม
คอยซื้อแบบ กล่องพัสดุอะไรเนี่ยคือไม่ใช่แค่
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องเปิดบิลแต่ว่าแพ็คของก็ไม่ต้องทำ
ใช่ครับ
ซึ่งเราใช้ระบบเนี้ยมาก็ปีนี้ปีที่สิบสี่แล้วนะคะ
ครับ
ก็คือเราทำมานานแล้วแหละ
ใช่ใช่
อืม
ทำมานานแล้วแล้วก็ตอนคุณเอสอยู่ที่เนี่ยก็ส่งออเดอร์ให้
ส่งอะไรได้ปกติ
ใช่ส่งออเดอร์ให้ลูกค้าได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุ
ลูกค้าเพิ่งมาซื้อกันแดดไปทั้งหมด สี่สิบหรือห้าสิบหลอดอ่ะ
ใช่ใช่
เออเมื่อเมื่อวานเนี่ย
ครับอืม
เพิ่งอันนี้ออเดอร์ส่วนตัวของเอสนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าเอสก็เป็นเหมือนแม่ค้าเป็นตัวแทนคนหนึ่งของบริษัทตอนนี้ไม่ได้เป็นประธานบริษัทแล้วนะคะยกให้คุณยิมแล้วเราเอสก็เป็นแค่แม่ค้าคนหนึ่งก็เที่ยวชิลได้เลยอ่ะพอพอไม่ได้เป็นก็รู้สึกสบาย
ครับ อืมครับ
<laughs> ก็เที่ยวชิลแล้วก็ออเดอร์ก็มีมา ก็จัดส่งประมาณสี่สิบหรือห้าสิบหลอดไม่รู้ว่าจำจำตัวเลขที่แม่นแม่นยบแม่นยำไม่ได้นะคะ
ครับ
แต่ว่านั่นแหละก็ได้จัดส่งสบายทั้งที่ตัวเองอยู่ญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าโดนผมลากมาทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ
<laughs> ใช่จริงๆแบบจะขอไปเดินเล่นน่ะ
ครับ ครับ
เอสกะบอกว่าเออพี่เอ็ดกินขนมเสร็จช่วยพาเอ็ดเดินเล่นหน่อยนะเพราะว่า
ครับ
อยู่ที่นี่กินทั้งวันจริงๆกินจนนอนอ่ะแล้วตอนนี้คือสี่ทุ่มกว่าอะ
ครับ ครับ
เออกินขนมเพิ่งเสร็จก็เลยอยากเดิน
ครับ ก็โดนผมลากมาทำงานครับ
ใช่
ก็ดังดังนั้นไลฟ์นี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
อันนี้เหมือนเราแบบพูดคุยกันนะคะเล่นๆทักทาย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำไลฟ์ลักษณะนี้เพิ่มอีกในช่วงอยู่ที่นี่นะครับ ก็ยังไงขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตอนนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ย ผมกดจบไม่ได้มือสั่น